สวัสดีครับ อยู่กับผม เป้เฮ้ย ในช่อง ก๊อก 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 story เรื่องราวในวันนี้เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเคยเป็นสถานที่อะไร แต่พอมารู้ทีหลัง มันก็สายเกินไปเสียแล้ว เล่นซะจนจับไข้กันเลยทีเดียว พวกเราไปเจอเจออะไรมา ลองมาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับ กับเรื่องที่ชื่อว่า ค่ายทหารเก่า รถหกล้อคันใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปส่งของที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง คนขับรถชื่อเจด และก็มีเด็กรถสองคนที่ติดตามมาด้วยนั้น นั่นก็คือ ผมกับลุงศรีนวล รถมุ่งหน้าออกเดินทางกันตามแผนที่ จนไปถึงจุดหมาย ในเวลาตอนนั้นมันก็ค่ำมืดซะแล้ว เป็นค่ายทหารแห่งหนึ่ง สภาพเก่าๆ ดูเหมือนว่ากำลังปรับปรุงใหม่ จากนั้นผมก็ไปติดต่อหาคนที่จะมารับของ จนไปเจอกับทหารคนหนึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นจ่าผู้ฝึกสอนของนายทหารทั่วๆไป โชคดีที่จ่าคนนี้ได้รับมอบหมายให้รอของที่ผมจะมาส่งพอดี ซึ่งเป็นโคมไฟฝังฝ้ารถหกล้อที่บรรทุกมาเต็มคัน กำลังถอยหลังเข้าไปจอดท้ายอาคารแห่งหนึ่ง ลักษณะของอาคารแห่งนี้จะเป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และตัวอาคารเป็นไม้สองชั้น แต่ไม่สูงมาก โดยรอบๆเป็นอาคารเก่าพอสมควร รู้มาที่หลังว่าอาคารนี้เขาจะปรับปรุงใหม่ทั้งหมด วันนั้นพวกเราโชคดีมาก เพราะพี่จ่าแกได้เอาพวกทหารที่เหมือนกำลังฝึกวิ่งซ้อมอยู่นั้น ประมาณ ยี่สิบ คนเห็นจะได้ มาช่วยกันขนของเอาเข้าไปเก็บในอาคารทั้งหมด พอขนเสร็จเรียบร้อยก็ใช้เวลาพอสมควร ตอนนั้นเวลาสองทุ่มกว่าๆ พอพี่จ่าแกเซ็นรับของเรียบร้อยแล้ว แกก็ถามหาคนที่จะมาติดตั้ง ผมจึงบอกกับแกว่าช่างที่จะมาติดตั้งนั้นน่าจะตามมาพรุ่งนี้ครับ พี่จ่าแกก็พยักหน้ารับทราบ จากนั้นก็ถามกับผมว่า อ้าว แล้วคืนนี้จะไปนอนกันที่ไหนล่ะ ผมจึงบอกกับพี่แกว่า อ๋อ เดี๋ยวคงหาที่พักแถวๆนี้ละครับ เออ หรือถ้าไม่มีจริงๆ คงต้องนอนปั๊มแหละพี่ ไม่มีปัญหาหรอกพวกผมน่ะ จ่าแกก็สวนขึ้นมาทันที โอ้ยดึกแล้วป่านนี้แถวนี้ที่พักมันก็หายากนะถ้าไม่ถือสาอะไรก็นอนที่อาคารนี่ก็ได้ ห้องน้ำที่อาบน้ำมันก็อยู่ด้านหลังดีกว่าไปนอนปั๊มอีกเชื่อพี่เถอะ แต่ข้อเสียของอาคารนี้ ไฟฟ้ามันไม่มีนะเพราะว่ามันเก่ามากเขาเลยรื้อสายไฟออกจนหมด ถ้านอนกันจริงๆเดี๋ยวพี่ไปเอาไฟฉายกับเทียนมาให้ก็แล้วกัน ผมสามคนมองหน้ากัน ก็ตกลงเพราะว่าดีกว่าไปนอนปั๊ม พอตกลงเรียบร้อยจากนั้นจ่าแกก็เดินกลับมาพร้อมกับเทียนกล่องหนึ่ง พอได้ที่นอนเรียบร้อยแล้วพวกผมก็เอาข้าวที่ซื้อกันก่อนหน้านี้มานั่งกินกัน พอกินกันเสร็จเรียบร้อยเวลาในตอนนั้นมันก็เริ่มดึกแล้วเดินไปทางด้านหลังซึ่งเป็นห้องน้ำและที่อาบน้ำเป็นบ่อปูนใหญ่ๆเหมือนกับว่ามีคนมายืนรวมกันทั้งหมดตรงนี้และก็อาบน้ำพร้อมๆกัน แต่คืนนั้นอากาศมันหนาวมากไม่มีใครสักคนที่จะอาบน้ำพวกเราทั้งสามคนขึ้นไปบนอาคารเพื่อสำรวจหาที่นอนกัน ผมก้าวขึ้นบันไดและเข้าไปในตัวอาคารซึ่งด้านในจะไม่มีไฟฟ้าแต่พอจะมองเห็นอะไรได้บ้างเพราะแสงไฟจากเสาไฟฟ้าด้านนอกที่มันส่องเข้ามาจากที่เราแง้มประตูเอาไว้ มันยังคงมองเห็นอยู่ ของที่เราลงเอาไว้ในช่วงเวลาหัวค่ำจะถูกซ้อนและวางชิดกันเอาไว้อีกด้านหนึ่ง ซึ่งด้านในมันโล่งมากไม่มีสิ่งของอะไรนอกจากของที่พวกเราลงเอาไว้ ผมรู้สึกอบอ้าวอึดอัด มีกลิ่นแปลกๆบอกไม่ถูกพอแหงนมองดูฝ้าด้านบนเห็นเป็นพัดลมเก่าๆเรียงเป็นแนวยาวทั่วห้อง ด้วยอาการที่มันอึดอัดมากในตอนนั้นก็เลยเดินไปเปิดหน้าต่างด้านข้างเพื่อจะระบายอากาศ ซึ่งหน้าต่างในตอนนั้นมันเป็นบานใหญ่มากต้องเปิดทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ผมดันสุดแรงแต่ มันฝืดมากจู่ๆผมก็คิดถึงเรื่องผีขึ้นมาเพราะเสียงจากหน้าต่างเนี่ยแหละ เสียงของหน้าต่างมันช่างน่ากลัวเป็นอย่างมากเหมือนในหนังผีเลย พอเปิดหน้าต่างมองออกไปด้านนอกก็ต้องรีบปิดนั่นก็เพราะว่าบรรยากาศด้านนอกมันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน ด้านหลังของอาคารแห่งนี้มองเห็นเป็นตีนเขามีต้นไม้โยกไปโยกมามันช่างดูเหมือนมีชีวิตยังไงก็ไม่รู้ ผมจึงต้องรีบปิดหน้าต่างกลับมาแล้วมานอนรวมกันตรงใกล้ๆประตู แง้มประตูเอาไว้สักหน่อยเพื่อให้แสงและอากาศมันผ่านเข้ามาได้ ต่างคนต่างนอนกันไม่ค่อยหลับ จู่ๆเจมันก็บอกขึ้นมาว่า เฮ้ยแจกไพ่เล่นดัมมี่กันดีกว่า ตอนนั้นลุงศรีนวลทักไปว่า อย่าเล่นเลยในสถานที่ราชการแบบนี้มันไม่ดี ดึกแล้วด้วยเดี๋ยวสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาจะไม่พอใจเอานะ และอีกอย่างขาก็ไม่มีมีกันแค่สามคนเองแล้วจะเล่นกันอย่างไร ตอนนั้นเจดไม่ได้คิดอะไรพูดแบบกวนๆใส่ลุงแกไปว่า กลัวผีหรือยังไงกันลุงฮะอะไรกันแก่ป่านนี้แล้วยังจะกลัวผีอีกเหรอ ตอนนั้นผมถึงกับสะอึกกับคำพูดของเจดแต่ก็ไม่มีใครขัดมัน อีกอย่างมันนอนไม่หลับกันด้วยก็เลยปล่อยตามเลยตามน้ำไป เจดเดินไปเอาไพ่ที่หน้ารถและมาจุดเทียนแง้มประตูเอาไว้และพวกเราทั้งสามคน ก็มานั่งเล่นกัน พอนั่งเล่นกันไปสักพักผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ บรรยากาศมันวังเวงยังไงก็ไม่รู้ มีอยู่ช่วงหนึ่งถึงตอนที่ลุงศรีนวลแกจะต้องจั่วไพ่แต่ทำไมรู้สึกว่านานพอสมควร เอาลุง หลับแล้วหรือยังไงน่ะนะ เจดทักกับลุงศรีนวลขึ้นมา ตอนนั้นผมเห็นลุงศรีนวลแกมองหน้าเจดอยู่สักพักหนึ่ง ด้วยอาการที่มันแปลกๆจู่ๆลุงศรีนวลแกก็ทิ้งไพ่ลงมาหมดทั้งมือแล้วก็บอกว่า กูไม่เล่นแล้ว จากนั้นลุงศรีนวลคว้ากุญแจรถแล้วก็บอกว่า กูไปนอนในรถนะ เจดมันก็พูดตามหลัง อะไรกันลุงตะคอกใส่แค่นี้ทำเป็นงอนไปได้อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะลุง จากนั้นพอเหลือกันแค่สองคนก็เลยเลิกเล่นเอนตัวหามุมนอนของตัวเอง ผมมองสังเกตรอบๆในที่ผมจะนอนนั้นตอนนั้นผมรู้สึกเย็นหลังมากเพราะมันเป็นที่โล่ง มองฝ่าความมืดไปมันเหมือนกับว่า เราไม่ได้อยู่กันเพียงแค่สองคน ด้วยความกลัวผมจึงนอนไปติดกับกำแพงแต่ก็ไม่ได้ห่างจากเจสักเท่าไหร่ ผมหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวตื่นอีกที เมื่อได้ยินเสียงเหมือนคนเอะอะอะไรกัน บ่นอะไรกันอยู่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง พอตื่นลืมตาเพ่งมองก็เห็นเป็นกลุ่มเงาคนเดินพลุกพล่านกันทั่วเต็มไปหมด ตอนนั้นผมคิดในใจว่าคงจะเช้าแล้วอาจจะเป็นพวกนายทหารที่เขามาขนของกันก็เลยขยับหลบมาอีกทางและผมก็เหลือบไปเห็นเจดกำลังนอนหลับอยู่ผมเลยลุกขึ้นไปกะจะไปปลุกมันให้ตื่นเพราะว่ามันนอนเกะกะพวกทหารที่เขาเดินไปเดินมากลัวว่าจะเหยียบผมก็เลยปลุกและเรียกชื่อ เจด เจด ไอ้เจด มันก็ยังไม่ตื่นผมก็เลยเอามือเขย่าตัวของมัน พอมือผมแตะตัวมันเท่านั้นผมรู้สึกทันทีเลยว่าตัวมันเปียกๆเหมือนคนนอนเหงื่อแตก ผมจึงเขย่าตัวแรงขึ้น แรงขึ้นคิดว่ามันคงไม่สบายเป็นไข้หรือเปล่า ตอนนั้นผมก็เขย่าสองมือและเรียกชื่อดังกว่าเดิม ไอ้เจดไอ้เจด เจดดีดตัวลุกขึ้นมานั่งตาเหลือกมองหน้าผมแบบแปลกๆจากนั้นมันก็อุทานออกมาพร้อมกับจับที่แขนผมแล้วลากผมออกมาจากตรงนั้นไปไปไปที่รถไปที่รถ ผมตกใจมากในตอนนั้นอยากจะถามว่ามันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่ผมพอจะเดาได้ว่ามันคงเจออะไรดีๆแน่ๆ ก็เลยไม่ได้พูดอะไร พอไปที่รถก็เห็นลุงศรีนวลนอนอยู่แกก็สะดุ้งตื่น จากนั้นเจดมันก็เอากุญแจสตาร์ทรถและขับออกไปโดยที่ไม่มีจุดหมาย ช่วงเวลาในตอนนั้นประมาณตีสามกว่าๆทางมันเปลี่ยวและมืดมาก ระหว่างทางที่ขับรถผ่านมาไม่มีรถสวนมาสักคันเดียว บรรยากาศในรถมันอึดอัดมาก กดดันและเครียดมากอยากจะเจอปั๊มให้เร็วที่สุด ช่วงที่กำลังจิตตกคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น จู่ๆลุงศรีนวลที่นั่งอยู่แคบหลังก็ยื่นหน้าออกมาแล้วแกก็พูดว่า พวกมึงโดนผีหลอกกันมาใช่หรือเปล่า ผมมองหน้าลุงแกทันทีมองหน้าไอ้เจด ไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับแต่อย่างใด ลุงแกก็พูดอีกมาคำหนึ่งว่า กูคิดว่ากูโดนคนเดียวซะอีก <laughs> ตอนนั้นผมอยากถามอยากให้ไอ้เจดมันพูดออกมามากเพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเจอเจออะไรมา ไม่นานก็เจอปั๊มใหญ่ พวกเราดีใจมากในตอนนั้นพอหาที่จอดเรียบร้อยเจดมันก็เดินไปหาซื้อของ แล้วผมก็ถามกับลุงศรีนวลว่า ลุง ลุงไปเจออะไรมา ลุงศรีนวลแกร้อง อ้าวเอ็งไม่เจอหรือวะผมจึงบอกกับแกว่าผมตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงทหารบ่นอะไรกันก็ไม่รู้และเห็นเป็นเงามืดๆในห้องนั้นเดินไปเดินมากันเต็มไปหมด ผมก็เลยปลุกไอ้เจดพอมันตื่นขึ้นมามันก็ลากผมมาที่รถแล้วก็ขับออกมาที่ปั๊มเนี่ยแหละลุง ลุงศรีนวลแกหัวเราะเบาๆ <laughs> โชคดีแล้วที่เอ็งเจอแค่นั้นถ้าเดี๋ยวไอ้เจดมันมาลองถามมันดูสิว่าลุงกับมันใครเจอหนักกว่ากัน พอไม่นานเจดก็เดินมาที่รถยื่นกาแฟให้ผมพร้อมกับเครื่องดื่ม พอผมเห็นว่ามันอาการดีขึ้นแล้วจึงถามกับเจดไปว่า มึงไปเจออะไรมาวะเจดถึงได้รีบออกมาแล้วลากกูลงมาด้วย มันมองหน้าผมแล้วมันก็บอกว่า มึงไม่เจอหรือยังไงวะ กูเกือบจะช็อกตายมันหลอกกูหนักมาก เจดมันได้เล่าว่าตอนที่มันตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงคนกำลังวุ่นวายคุยอะไรกันอยู่ในห้อง มองไปก็เหมือนคนกำลังเดินไปเดินมามันก็คิดเหมือนผมว่าคิดว่าเป็นพวกทหารที่เขากำลังขนย้ายของกันอยู่ แต่ตอนนั้นไอ้เจดมันบอกว่า มันยังมองไม่เห็นหน้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมา มันก็กำลังจะลุกขึ้นเพื่อจะหลบพวกเขา ตอนนั้นมีทหารคนหนึ่งเดินมาทางมันมันก็เลยยื่นมือไปจับที่แขนแล้วก็จะถามว่าพี่พี่ทำอะไรกันจะใช้ห้องนี้หรือเปล่าผมจะได้ย้ายลงไปข้างล่างแต่ทันทีที่มันแตะมือของพี่คนนั้นยังไม่ทันหลุดปากถามอะไร ทุกคนที่กำลังเดินอยู่ในห้องทั้งหมด หันหน้าแล้วจ้องมองมันทุกคน ซึ่งตอนนั้นไอ้เจดมันถึงกับแทบช็อกเพราะสิ่งที่เห็นมันก็คือแต่ละคนที่หันหน้ามาหาทางมันนั้นสภาพแต่ละคนไม่ปกติ บางคนเหมือนถูกอะไรเจาะที่ลูกตาจนโบเห็นเป็นรูเลือดไหลออกมาบางคนมีสภาพแขนขาขาดและเหมือนโดนระเบิดฉีกออกเป็นชิ้นๆส่วนคนที่เจดจับแขนพี่คนนั้นพอหันมาสภาพใบหน้าตรงบริเวณปาก ฉีกขาดออกทั้งหมด ตอนนั้นเจดมันตัวแข็งตาแข็งพูดไม่ออกขยับตัวไม่ได้แต่ตาของมันก็ยังคงจ้องอยู่อยู่ในสภาพแบบนั้นจนมันรู้สึกตัวอีกทีตอนที่ผมเขย่าตัวมันนั่นแหละ พอเจดเล่าจบในตอนนั้นผมกลัวมากนางขนลุกไปทั้งตัวแต่ลุงศรีนวลแกกลับหัวเราะขึ้นมา <laughs> ข้าเจอตั้งแต่ที่นั่งเล่นไพ่กันแล้ว จากผมที่กำลังกลัวๆอยู่ ตอนนั้นมันกลายเป็นความสงสัยและอยากรู้ขึ้นมาทันที ว่าลุงศรีนวลแกไปเจออะไรมา และลุงศรีนวลแกค่อยๆเล่าให้พวกผมฟังว่า ตอนที่ไอ้เจดมันบอกให้ลุงทิ้งไพ่ แกเห็นว่ามีคน สามถึงสี่ คนแต่ลักษณะมันแปลกๆและดูไม่ใช่คนแน่ๆ ใบหน้าแต่ละคนมันไม่ปกติ บางคนหน้าหายไปทั้งแถบ อีกคนก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างเจาะลูกตาเป็นรูโบ ยื่นหน้ามาทางหลังไอ้เจดและเหมือนกำลังดูไพ่ในมือของมันอยู่ ลุงแกเห็นดังนั้นถึงกับจ้องตาค้างทำอะไรไม่ถูกพอมีคนทักจึงได้สติ แกจึงเลิกเล่นและทิ้งไพ่ลงมาทั้งมือแล้วก็ขอตัวไปนอนหน้ารถ โดยที่แกไม่ยอมบอกพวกผมเลยสักนิดเดียว ตอนนั้นผมกับเจดได้ต่อว่าลุงไปว่าทำไมเห็นแบบนี้แล้วไม่บอกกันมั่งเลย ลุงศรีนวลแกตอบกลับมาว่าถ้าเองสองคนเป็นลุงในเวลานั้นลุงก็อยากรู้เหมือนกันว่าเองสองคนจะบอกยังไงว่ามีผีอยู่ข้างหลัง ผมทั้งสองคนก็เลยนั่งเงียบพูดอะไรไม่ออก พอพวกเรานั่งประมวลผลกันทั้งหมดแล้วว่า เราทั้งสามน่าจะเจอผีหลอกกันหนักมากมีผมโชคดีคนเดียวที่ไม่เจออะไร นั่งกันไปสักพักคุยกันไปจนเกือบเช้าผมก็เอะใจและสงสัยว่าว่าพวกเราทั้งสามคนนั้นไปเจอกับอะไรมาที่มามันเป็นอย่างไรผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้เช้ากว่านี้อีกหน่อยแล้วเรากลับไปที่ค่ายกันอีกครั้งไปถามดูให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่ามันมีเรื่องอะไรที่นั่น ไอ้เจดกับลุงศรีนวลนิ่งไปสักพัก ลุงศรีนวลก็เห็นด้วยอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรพอสว่างมีผู้คนออกมาบ้างแล้วพวกเราจึงย้อนกลับไปที่ค่ายอีกครั้ง และพอไปถึงพวกเราเห็นจ่าเดินอยู่แถวๆนั้นพอดีพอจอดรถแล้วลงไปถามเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พี่แกฟัง พอพี่จ่าแกฟังจบแกร้องออกขึ้นมาทันทีร้องออกมาแบบหน้าตาเฉยแล้วแกก็บอกว่า แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นอาคารพักคนป่วยคนเจ็บมาก่อน แกบอกว่าตอนที่แกย้ายมาประจำที่นี่ อาคารนี้ก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วและแกก็ไม่เห็นไม่ได้มีอะไรแปลกๆเลยที่นี่สงสัยพวกคุณคงโชคดีแล้วแหละที่ได้เจอแบบนี้ พอรู้เรื่องราวทั้งหมดพวกเราทั้งสามคนน่าจะเดาเหตุการณ์ได้แล้วว่าพวกเราไปเจอกับอะไรมา หลังจากนั้นพวกเราก็รอช่างที่จะมาติดตั้ง ไม่นานพอฝ่ายติดตั้งมาถึงพวกผมก็เดินไปหาไปทักทายและก่อนจะกลับนั้นเจดมันได้บอกว่า เฮ้ย กูว่าพวกมึงหาที่พักหรือหาโรงแรมนอนกันนะอย่านอนที่นี่นะโว้ยโดยเฉพาะอาคารติดโคมไฟแล้วจะหาว่าพวกกูไม่เตือน มีเสียงเสียงหนึ่งถามออกมาว่า ทำไมวะ มันมีอะไร เจดได้บอกสั้นๆแค่ประโยคเดียวว่า อาคารนั้นมันหนาวมาก และพวกผมก็เดินไปขึ้นรถและขับกลับโรงงาน ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องค่ายทหารเก่า ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกผมโชคดีเหมือนอย่างที่พี่จ่าแกบอกหรือเปล่า แต่ถ้าโชคดีแบบนี้เป็นใครก็เอาเถอะครับ <laughs> ผมคนหนึ่งแหละไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเลยมาในสภาพแบบนี้บอกได้เลยว่า ไม่ไหวจริงๆและฝากกันไว้สักหน่อยนะครับกับใครที่อยากฟังคลิปต่อเนื่องไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่นสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้เพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนกดคำว่าสมัครใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ